Come on.
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์แปลก exotic ที่สวนจตุจักรกันนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม สัตว์แปลกจะอยู่ ข้างในลึกหน่อยนะครับ พวกสัตว์แปลกๆ ก็มี อันนี้มาร้านแรกเลย ชื่อร้าน บานสัตว์ประหลาดนะครับ บานสัตว์ประหลาด มีตัวใหญ่เลยครับอยู่ข้างล่าง ตัวใหญ่ อันนี้เป็น ไซส์เล็กๆกลางๆอยู่ข้างบนครับ บานสัตว์ประหลาด ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ร้านบานสัตว์ประหลาด หรือร้านฟรีดพาเลทครับ ร้านนี้ ก็มี เยอะเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางงู ก็ลองมาดูได้ครับ ร้าน ฟิตพาเลทก็เปิดทุกวันร้านนี้ผมผ่านบ่อย ดูชัดๆงูครับ ร้านนี้ อุทัยเพชรช็อป เขาเรียกตัวอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ใครรู้แท็กให้ด้วยครับ มีหนูแกสบี้ มีเม่นแคะร้านนี้ก็เปิดทุกวันเหมือนกัน
แต่โอกาสเสียมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตอนตอนเรายังไม่มีเรา
ตรงนี้จะเป็นร้านแมวนะครับ ชื่อร้านเหมียวเหมียวร้านนี้ ก็จำหน่ายลูกแมวครับเหมียวเหมียว ร้านโมเดลเลอร์ครับ ร้านนี้ก็ขายสัตว์แปลกเหมือนกัน เปิดทุกวันเหมือนกันครับ ร้านนี้ลองมาดูกันได้ มีงู แมงมุม ใครรู้พันธุ์อะไรก็คอมเมนต์ให้ด้วยครับ วันนี้มอนเตอร์เอกปิดครับ ข้างหน้าปกติเปิด วันนี้ปิด Rabbit and Chinchilla วันนี้เปิดครับเนี่ยครับ เห็นชัดๆตัวชินชิล่า ข้างล่างจะเป็นกระต่าย เออลืมลืมนี่มี อันนี้ไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ยใครรู้ช่วยบอกด้วยน่ารักดี นอนกันสบายเชียว บันนี่วิลล่าปิดครับแต่มีกระต่ายอยู่ บันนี่วิลล่า บันนี่วิลล่า และบิดเวิลด์ เปิดครับ และบิดเวิลด์เปิด สารพัดกระต่ายเลยครับ มีพันยักษ์เดียวหูหู ตัวเบลอเลย เนี่ยดูเลยครับ ตัวเบลอเลยกระต่ายยักษ์ด็อกนายโจ ปิดครับแต่ว่ามีกระต่ายอยู่ โอ้กระต่ายยักษ์เหมือนกัน ตัวเบลอเลยอันนี้หลับน่าจะจำศีล เนี่ยดูซอยนี้นะครับ ร้านปิดครับแต่มีกระต่าย มีหนูแฮมสเตอร์หลับอยู่ไม่บอกราคานะครับเพราะว่าร้านปิด กำลังหลับเลย <laughs> โอ้โหมาตรงนี้นี่ปิดทุกร้านเลยครับเงียบมาก เงียบมากเลย Exotic วันนี้เปิดน้อยมาก นี่ก็มีแมวนะครับ มีน้องแมว น่าจะสกอตติชครับ กำลังโซนเลย ร้านเปิดนะ
คือแบบมันต้องมากๆเลย แต่เลี้ยงหนูอะ
ชื่อร้านไม่มีบอกครับแต่ว่าอยู่สวนแล้วลองมาเดินดูกัน
ก็มันได้จริงๆนะคือแบบพี่คิดดูจนแบบ ตอนเป็นเด็กจนกระเพาะขยายไม่ทันอะปวดท้อง
ท้องไม่ไหวแล้วท้องจะ
สมาร์ทพับปี้ฟาร์มครับ อันนี้จะเป็น
ไม่มีอะไรพอดี
ลูกหมา ร้านเปิดครับลองมา ดูกันได้ร้านเปิด EXOTIC PET เหลือน้อยมากเลยครับแทบไม่ค่อยมีเลย มีกระต่าย และ Big Instinct ครับ ชื่อร้าน Rabbit Instinct ร้านนี้เปิดนะครับ ขายกระต่าย กระต่ายเยอะมาก ข้างล่างเป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ ข้างบนเป็นกระต่าย ก็ลองมาดูครับ เปิดทุกวันเห็นอยู่เหมือนกัน ก็มีร้านสยามเอ็กโซติกนะครับ อันนี้ขายพวก สัตว์เลื้อยคลาน ก็ลองมาดูนะครับ ร้าน เห็นเปิดทุกวัน อยู่ตรงโซนสัตว์แปลกครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะเข้าไปขอเจ้าของร้านถ่ายให้ดูครับ ก็ตรงสัตว์แปลกเอ็กโซติกวันนี้มีแค่นี้ครับ เพราะว่าหลายร้านปิดหมดเลยครับ ก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะครับสำหรับการดูสัตว์แปลกสัตว์เอ็กโซติก ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีครับ